บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ยังคงอยู่ในบอลถ้วยนะครับซึ่งเป็นถ้วยเล็กของอังกฤษของยุโรปนะครับกาลาตาซารายเจอสเปอร์ครับแมนยูเจอกับอ่า พี เอล เค นะครับซาโอนิก้าฮอฟเฟนไฮม์เจอริยงนะครับแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกเราเลือกมาคู่สำคัญอย่างเชลซีเจอกับโนอาฝากไว้ด้วยนะครับสี่ตัวนะครับคลิปของผมอาจจะยาวนิดนึงเพื่อนำเสนอมุมมองของต่างชาติในแง่ของการตัดสินใจในการลงทุนนะครับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามกันด้วยนะครับแต่ว่าใครที่ไม่มีเวลาฟังเลื่อนไปท้ายคลิปนะฮะเรามีสรุปผลให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเช่นเคยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับอินเตอร์มิลานเอาชนะอาร์เซนอลด้วยนะครับเช่นเดียวกับแอตมาดริดบุกไปเอาชนะปารีสนะครับแล้วก็บาเยิร์นไม่ผ่านราคาแค่นั้นเองนะฮะก็ยังดีที่ต้องบอกว่านะครับในแง่ของการทำเงินของเรานะอินเตอร์มิลานยังคงโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็สเต็ปเสียแค่ทางด้านของ แอสตันวิลล่าแค่นั้นเองนะก็น่าเสียดายจริงๆครับสำหรับสเต็ปตัวเดียวนะหวังว่าวันนี้จะเข้าฝักเข้าฟอร์มนะไปลุยกันเลยนะครับสำหรับฟุตบอลค่ำคืนวันพฤหัสแบบนี้นะฮะ ยูโรป้าลีกนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับก็เตะเหมือนลีกทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยตอนนี้ลาซิโอเป็นจ่าฝูงครับตามด้วยท็อตแนมฮอสเปอร์นะที่เราจะคุยกันนะแล้วก็กาลาตาซารายอยู่อันดับที่ห้านะครับมีเจ็ดแต้มกับเก้าแต้มนะฮะสเปอร์ยังคงไม่แพ้ใครเลยนะฮะชนะมาสามนัดรวดครับส่วนกาลาตาซารายชนะสองเสมอไปหนึ่งนะครับดังนั้นวันนี้มาเจอกันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทั้งคู่เนี่ย นะครับภาษีของสเปอร์ดีกว่าแต่ว่าวันนี้ก็ต้องดูด้วยว่ากาลาตาซารายเล่นในบ้านจะ ฟอร์มจะเค้นมาขนาดไหนเหมือนกันจะมีอะไรผิดแปลกให้เตะตาหรือเปล่าไปดูกันเลยนะครับ กาลาตาซารายครับชนะเก้าจากสิบนัดในลีกนะฮะตอนนี้เป็นจ่าฝูงยังคงไม่แพ้ใครนะครับสำหรับในลีกนะส่วนสเปอร์อยู่อันดับที่เจ็ดครับเพิ่งถล่มวิลล่ามาเช่นเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าอันดับลีกเนี่ยมันต่างกันนะครับแต่ว่าถ้าอันดับตารางในลีกเนี่ยต้องยอมรับว่ากาลาตาซารายค่อนข้างที่จะเหนือชั้นเลยทีเดียวนะครับ ทั้งคู่ไม่เคยเจอกันเลยนะก็ไปดูฟอร์มของเจ้าบ้านกันนิดนึงครับสิบนัดหลังไม่แพ้ใครเลยครับในรายการนี้กดเอลบอกมา สี่สาม ก็เล่นเอาหืดจับเหมือนกันนะในนัดนั้นนะครับแล้วก็เสมอลิกาสมานะครับ สองสอง แล้วก็มีชนะ สามหนึ่ง นะครับกับ พี เอล เค ที่แมนยูจะไปเจอวันนี้นะครับสิบนัดหลังเสมอไปสองนะครับสำหรับทั้งในทุกรายการก็ถือว่ายังคงโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับทำเงินเนี่ยหกเกมจากสิบเกมหลังก็ถือว่ามีประสิทธิภาพพอสมควรสำหรับกาลาตาซารายยิงแน่นอนครับนัดละหนึ่งประตูเฉลี่ยนะไม่มีนัดไหนไม่ยิงเลยนะครับส่วนทางด้านของสเปอร์ครับเพิ่งกดวิลล่ามาโดนแย่ก่อน หนึ่งศูนย์ แล้วก็ตามตีตามหวดมาครึ่งหลังสี่เม็ดรวดก่อนหน้านี้นะครับก็พลิกล็อกชนะซิตี้มาได้ใจเหมือนกันนะครับในรายการนี้ชนะอักซ์มามาแล้วก็ชนะเฟเรนโรซี่รวมถึงชนะคาราบักแบบขาดลอยด้วยนะครับสิบนัดหลังทำเงินไปหกเกมเช่นเดียวกันครับสำหรับสเปอร์ค่อนข้างที่จะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมปีนี้โซเลงเก้นะได้หน้ามาดีด้วยนะครับวันนี้ราคาอยู่ที่เสมอครับเจ้าบ้านต่อเฉยเลย นะครับก็เป็นที่ผิดแปลกเหมือนกันว่าฟอร์มของทั้งคู่ขนาดนี้เนี่ยแต่ว่ากลับเป็นกาลาตาซารายที่ต่อมานะครับก็ถือว่าน่าสนใจครับสำหรับราคาต่อแบบนี้แน่นอนครับได้เปรียบในการเล่นในบ้านโอกาสจบเสมอมีแน่ๆครับจ่ายน้อยครับ สามจุดห้าห้า สูงต่ำเปิดที่สามลูกควบนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ย ก็มีโอกาสเปิดกว้างสำหรับทั้งคู่นะครับต้องดูเหตุผลหลักอื่นประกอบกันนิดนึงนะครับภาพรวมแล้วกับราคาแบบนี้เนี่ยสเปอร์ทำได้ดีกว่านิดนึงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ต้องลุ้นดูเหมือนกันครับความพร้อมวันนี้นะครับสเปอร์เนี่ยนะฮะโซเรนเก้แน่นอนยืนหน้าเป้านัดล่าสุดก็ซองฮึงมินลงมา assist ด้วยนะครับแต่นัดนี้น่าจะคงได้พักอ่ะบอลถ้วยก็น่าจะมีการ rotation นักเตะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยชุดใหญ่เหมือนกันนะสำหรับเชลสเปอร์ที่ ส่งนักเตะลงอย่างเบอร์ทานจอห์นสันติโมเวนเนอร์นะครับเจมส์แมดิสันอย่างเงี้ยฮะบิซูมานะครับอ่าอ่าบาร์เกฟเออบาวอ <laughs> ไม่ใช่บาร์เกฟนะครับก็มีอ่ะอาจจะต้อง rotation นักเตะถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างแต่ว่าตัวหลักก็ต้องคงต้องยืนไว้เหมือนกันสำหรับสเปอร์มาระบบ สี่ สาม สาม ครับอังเก้สั่งบุกอย่างแน่นอนนะส่วนทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยได้วิกวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับเข้ามาเสริมทัพในปีนี้ก็ถือว่า สวยงามเหมือนกันรวมถึงเมอร์เทนนะครับแล้วก็ยานุสอักกุลเนี่ยประมาณนี้นะครับยิลมัสก็เป็นตัวเก่งทั้งหมดในแดนหน้าดังนั้นผมคิดว่าถ้าความจัดเต็มมากกว่าผมคิดว่าอยู่ที่กาลาตาซารายนะ นะครับก็สูสีถ้าราคาออกมาแบบนี้เจ้าบ้านแน่นอนครับได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับความเห็นของต่างชาติกันนิดนึงนะครับทางด้านของเจ้าบ้านมีโอกาสชนะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับมันมันผิดแปลกกันตรงนี้ถึงอันดับลีกต่างกันแต่วันนี้จะเขามองว่าสเปอร์สู้ไม่ได้เหมือนกันฮะอ่ะนะครับส่วนท็อปไฟบอกว่าวันนี้สเปอร์จะแพ้ สองหนึ่ง เลยนะครับก็น่าติดตามครับจากเบนเกรหรือเปล่านะฮะเบนเกรนะครับ ก่อน คนที่วิเคราะห์ฟุตบอลประจำเดอะท็อปไฟนะครับส่วนแฟนสเปอร์บอกว่าสเปอร์จะบุกขย่มสองประตูต่อศูนย์นะก็เชื่อว่านะครับนี่ฮะมีโอกาส หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่ะ ก็ต้องลุ้นดูครับในการยิงประตูนะสำหรับทางด้านของมิดฟิลด์อย่างเจมส์แมดิสันนะครับ สปอร์ตโมให้ สองสอง ครับกินกันไม่ลงเหมือนกันสำหรับเกมนี้ครับเช่นเดียวกับ The Hard Tackle ให้ หนึ่งหนึ่ง ครับเนี่ยตัวโซเลนเก้มาดีจริงๆนะตั้งแต่อยู่ทางด้านของเอ่อ Nottingham Forest แล้วนะครับ ส่วน เก้าสิบ Minute ให้กาลาตาซารายนะครับกดในบ้านเลย สามสอง อ่ามีโอกาสนะฮะ ทางด้านของสปอร์ตโมให้การา สองหนึ่ง นะครับส่วนเดอะสแตนดาร์ดครับลีกทางด้านของอังกฤษเลยบอกว่าเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง กินกันไม่ลงแน่นอนสำหรับเกมนี้นะครับซ็อกเกอร์นิวบอกว่าเสมอนะดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลวันนี้เนี่ยนะอาจจะมองที่ผลเสมอซะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีใครเชียร์สเปอร์ด้วยนะในเรื่องของราคาครับจากแดนนี่ดาลานี่นะครับบอกว่าเกมวันนี้กาลาตาซารายจะชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับสกอร์สูงน่าติดตามครับสำหรับคู่นี้อ่ะนะฮะผมก็ยังคงมองว่ามีโอกาสยิงประตูทั้งคู่ครับเนื่องจากกาลาตาซารายเนี่ยก็ยิงประตูได้ดีเกือบทุกเกมอ่ะไม่มีเกมไหนไม่ยิงเลยนะฮะส่วนสเปอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับอาจถ้าอาจจะเป๋ๆไปบ้างแต่ comeback กลับมาได้แล้วก็ เกมสองเกมหลังเป็นทีมชนะเกมใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจเหมือนกันแต่วันนี้มาเป็นรองเนี่ยผมคิดว่ามันผิดแปลกเป็นนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับดังนั้นการยิงประตูเนี่ยน่าจะมีโอกาสทั้งคู่แล้วผมเลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านแล้วกันนะฮะกับราคาที่ออกมาเหมือนทางด้าน อ่า เมื่อคืนเลยฮะอินเตอร์มิลานนะครับที่ราคาเสมอกับอาร์เซนอลนะโอ้ทีมใหญ่ยักษ์ใหญ่เจอยักษ์ใหญ่นะครับต่อแค่เสมอก็ผิดแปลกเหมือนกันดังนั้นเกมนี้เราเล่นตามราคาครับอยู่ที่เจ้าบ้านฟันธงครับ อีกคู่หนึ่งแมนยูเจอกับ พี เอ โอ เค ซาเนโอกานะครับลีกกรีซเจอกับลีกอังกฤษนะครับอ่า พี เอ โอ เค อยู่อันดับที่สองของลีกนะฮะยิงได้สิบเจ็ดเสียเก้านะครับส่วนแมนยูยิงเก้าเสียสิบสองจากสิบสามอ่าจากสิบเกมที่ผ่านมาอยู่อันดับที่สิบสามของพรีเมียร์ลีกนะครับบอลเปลี่ยนโค้ชด้วยนะนะครับทั้งคู่ไม่เคยเจอกันครับฟอร์มของแมนยูนะตอนนี้ก็ดีขึ้นมาถนัดตาครับสองเกมจากการทำทีมของรูทฟานิตรอยนะฮะใช้ในเกมริมเส้นมากขึ้นแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสในการยิงประตูค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับสิบนัดหลังเสมอไปหกครับแต่ว่าบอลเปลี่ยนโค้ชแล้วผมจะไม่พูดอะไรมากแล้วกันสำหรับแมนยูนะฮะก็ก็อย่างที่เห็นเห็นนะครับผีเข้าผีออกบ้างแต่ว่าในนัดล่าสุดที่เจอกับเชลซีก็ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจเหมือนกันแต่บางครั้งบางมุมโอกาสจบสกอร์มันอืมนิดนึงนะครับส่วนฟอร์มของทีมเยือนครับทีมดังจากลีกกรีซเหมือนกันครับสองนัดหลังชนะรวดนะครับเป็นการเล่นบอลถ้วยแล้วก็บอลลีกนะฮะส่วนในรายการนี้นะครับเสมอวิกตอเรียพาเซนมา สองสอง นะครับแล้วก็ชนะแพ้สเตลบูคาเรสต์ครับแพ้กาลาตาซาราย สามหนึ่ง ขาดลอยนะครับวันนี้แมนยูต่อถึงลูกครึ่งครบสองอ่ะนะฮะอาจจะคงเป็นบอลหน้าเดียวนะครับชัดเจนแน่นอนครับไม่มีปัญหาสำหรับเกมของทางด้าน แมนยูนะฮะก็ต้องต่อขนาดนี้ก็ต้องได้เปรียบเยอะนะครับถ้าชุดใหญ่ลงอ่ะอย่างโฮรุนบรูโน่เฟอร์นันเดสแรดฟอร์ดกันนะคือมันไม่มีชุดไหนแล้วฮะ สำหรับแดนน่านะนะครับเอ่ออูกาเต้คาซิมิโลเดลิกนะครับรวมถึงมาติเนสครับมาซารุยดาโร่นะครับโอ้โหจอจอไม่เข้าอีกนะฮะโอ้นั่นน่ะมันไม่มีชุดสำรองนะแมนยูอ่ะมันต้องเข็นลงอ่ะนะฮะแม็กควายไมนูเมสันเมาส์เจ็บหมดนะครับซื้อมาก็เจ็บอีกอ่ะแต่ว่า เกมริมเส้นนะฮะถ้าได้สองตัวอย่างกานาโชแล้วก็แรดฟอร์ดเนี่ยนะครับโดนคาเซมิโร่ตบหัวแน่นอนนะสำหรับกานาโชนะปวดหัวเหมือนกันนะหวังว่าเกมนี้จะยิงทะลุนะแมนยูผมก็ไม่ได้เป็นงานยากเลยฮะแล้วก็เสริมความมั่นใจครับรูทฟานิตรอยเนี่ยเป็นบอลที่ต้องบอกว่ากองหน้านะนะครับมันก็ยังคงบุกได้อย่างยอดเยี่ยมฮะดังนั้นแมนยูยังคงมีโอกาสคว้าชัยมากกว่าสองเม็ดอย่างแน่นอนคู่นี้ผมฟันธงที่แมนยูนะนะครับ อีกคู่หนึ่งครับฮอฟเฟนไฮม์เจอกับโอลิมปิกลียงนะครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เหมือนกันนะทางด้านบอลเยอรมันเจอกับบอลฝรั่งเศสนะครับฮอฟเฟนไฮม์ปีนี้สตาร์ทได้ไม่ดีเลยครับชนะสองเกมจากเก้าเกมแค่นั้นเองนะครับส่วนลียงอยู่อันดับที่หกของลีกครับก็ดีดขึ้นมานะครับปีที่แล้วเกือบตกชั้นนะครับปีนี้ก็รักษามาตรฐานของทีมขึ้นมาอยู่แล้วนะครับทั้งคู่เจอกันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับปีสองพันสิบแปดนู่นเลยครับเป็นการเสมอกันทั้งสองเกมดังนั้นเกมโอกาสในวันนี้ก็มีโอกาสจบเสมอเหมือนกันนะ นะครับฟอร์มของฮอปเปนไฮม์เพิ่งแพ้ซังเปาลีมานะครับก่อนหน้านี้ชนะบอลถ้วยแค่นั้นเองในรายการนี้แพ้ปอร์โต้นะฮะแล้วก็ชนะดินาโมเคียฟในบ้านนะครับออกไปเยือนมิดทิแลนด์เสมอ ก็ถือว่า ดูดีฮะก็ไม่ได้แย่นะสำหรับทางด้านของในรายการนี้นะครับส่วนฟอร์มภาพรวมแล้วสิบนัดหลังชนะไปสามเสมอสามแพ้ไปสี่นะครับลุ่มๆดอนๆอยู่แล้วสำหรับทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ปีนี้นะครับ ส่วนลียงครับเสมอมาสองเกมติดครับเสมอทีมใหญ่อย่างทางด้านของลิวนะครับแล้วก็เสมอโอแซครับก่อนหน้านี้ในการนี้แพ้เบซิกตัสนะครับชนะกาสโกเรนเจอร์แล้วก็ชนะโอลิมเปียกอสนะครับก็ถือว่า ยอดเยี่ยมพอสมควรสำหรับในยูโรป้าลีกนะครับไม่ถือว่ากับเสียหายกับการแพ้เบซิกตัสนะครับก็ทีมใหญ่เหมือนกันแต่ว่าภาพรวมแล้วนะครับในลีกปีนี้ก็ดีขึ้นมาถนัดตานะครับวันนี้เล่นที่ราคาเสมอครับบอลสามหน้าฮะเจ้าบ้านไม่ได้เปรียบเลยนะในการเล่นในบ้านก็เนื่องจากฟอร์มมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรแค่นั้นเองนะครับสำหรับทางด้านของ อ่า ฮอฟเฟนไฮม์นะครับก็เป็นบอลสามหน้าฮะอยู่ที่ว่าทีมเยือนจะบุกได้ดีหรือเปล่านะครับตัวเนี่ยขนลงมาได้ดีไหมอย่างอ่านะครับลากาเซตก็ยังคงต้องช่วยทีมกันอยู่นะครับไลอันซิกกี้นะครับเชอร์กี้นี่นะครับอ่าเมริกโฟไฟน่านะครับก็เรตติ้งค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ยังคงนะครับ โตริโซนะครับมาเนมันยามาติชนะครับอยู่นี่นะก็ถือว่าปีนี้เนี่ยลียงก็ขนนักเตะมาค่อนข้างที่จะโอเคพอสมควรนะครับส่วนเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยนะครับมีทางด้านของเมริอุสนะครับบัสเตอร์แค่นั้นเองครับส่วนส่วนกามาริชก็แลดูจะแผ่วไปจริงๆสำหรับในฤดูกาลนี้นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรให้เห็นให้โชว์กันเลยสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมยังคงมองว่าด้วยเกรดนักเตะแล้วก็ฟอร์มนะเวลานี้ลียงแลดูจะเป็นเหนือกว่าด้วยซ้ำนะครับก็หวังว่าในระบบ สี่ สาม สาม เกมรุกเต็มที่อยู่แล้วฮะสำหรับลียงนะนะครับจะบุกขย่มฮอฟเฟนไฮม์อย่างแน่นอนผมว่าเกรดบอลเนี่ยมันสูสีกันก็จริงแต่ว่าภาพรวมแล้วลียงก็แลจะดูดีกว่าอย่าง นะครับชัดเจนเหมือนกันดังนั้นคู่นี้ฟันธงที่โอลิมปิกลียงครับ นะส่วนทางด้านของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเชลซีอยู่หัวตารางเลยนะครับไม่แพ้กันเลยกดไปถึงแปดประตูเสียสามนะครับวันนี้เจอกับทีมอย่างทางด้านชื่ออะไรนะนะครับ <laughs> ชื่อยากเหมือนกันนะสำหรับเชลซีอะไรนะอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เอฟ ซี โนอา นะครับอยู่ที่ไหนอยู่ในอันดับที่สิบแปดนะครับชนะหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะก็โดนยิงประตูน้อยเหมือนกันนะครับโดนยิงแค่หนึ่งประตูแค่นั้นเองนะครับสำหรับทีมนี้ก็ต่างชั้นกันอย่างชัดเจนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเชลซีอยู่ในที่สี่ของลีกครับปีนี้นะฮะมาริสกาโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับกับลูกทีมนะยิงไปแล้วยี่สิบประตูฮะส่วนโนอาครับโอ้โหอยู่ในลีกอาร์เมเนียนะครับกดไปแล้วยี่สิบหกยิงปอบโอ้โหสนั่นเหมือนกันนะครับ เชลซีเพิ่งเสมอแมนยูมาแล้วก็แพ้ให้บอลถ้วยกับนิวคาสเซิลครับยังเหลือในรายการนี้แค่นั้นเองกับบอลลีกนะฮะที่คงต้องลุ้นกัน นะครับก็ก่อนหน้านี้กดพานาในกอนในกอนมา สี่หนึ่ง แล้วกดเกนมา สี่สอง นะครับสองนัดเฉลี่ยนัดละสี่ประตูนัดนี้ต้องสี่ประตูขึ้นเนื่องจากนักเตะมันแม่งโคตรโหดหลายตัวนี่ต้องยอมรับว่าดูดีสุดๆจริงๆนะครับส่วนโนอาครับชนะมานะฮะในรายการนี้แพ้ลาปิดเวียนนาแล้วก็ชนะทางด้านของมาราด้านะครับจากลีกเช็กนะผมจะไม่ผิดนะฮะ สองศูนย์ นะครับสิบนัดหลังชนะไปหกเกมเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะครับตอนนี้ทำเงินมาหกเกมหกเกมติดแล้วถ้าใครที่ติดตามกันในแง่ของการลงทุนนะครับสำหรับทีมเยือนนะเป็นรองอยู่สามลูกฮะ นะฮะสูงสูงต่ำเปิดที่สามลูกครึ่งกับสี่ไหลมาสี่ลูกแล้วนะครับเป็นต่อถึงยี่สิบแปดเท่าบอลหน้าเดียวฮะไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะครับในโต้โคพานเมอร์เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บนะครับก็ไม่น่าจะพร้อมลงในเกมนี้นะครับหน้าเป้าแจ็คสันมูเดเก้นะครับบราเวียไกเซโดน่าจะมีตัวสำรองนะครับลงมาหมุนเวียนกันบ้างนะครับเจดอนซานโชมีการบาดเจ็บนะ ก็ผมคิดว่าไม่น่าจะเสี่ยงใช้โคพานเมอร์แต่ว่าไม่แน่เหมือนกันนะครับส่วนทีมเยือนนะฮะก็ไม่รู้จักใครหรอกฮะมาในระบบ สี่สามสาม นะครับเกมลุกเต็มที่นะครับแต่ช่องมันโบกคือช่องว่างระหว่างลีกมันต่างกันเยอะฮะอยู่ที่ว่าเชลซีจะยิงได้เท่าไหร่แต่ว่ามันตัวการแข่งขันภายในทีมมันว่างสูงอยู่แล้วสำหรับเชลซีนะผมก็มองว่าเชลซีก็เป็นบอลหน้าเดียวเลยครับสำหรับคู่นี้นะครับฟันธงฮะ ดังนั้นทีมที่นั่งทุนของผมครับกาลาตาซารายแมนยูนะครับลียงรวมถึงเชลซีฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเกมในวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านทุกคนจะถูกอกถูกใจของผมนะครับคลิปทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวครับใครที่ติดตามกันเดี๋ยวผมส่งทีเด็ดให้เช่นเคยนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะไปด้วยกันไปได้ไกลนะสำหรับวันนี้ร่ำร่ำรวยๆเฮงสวัสดีครับผม